วันอังคารที่ 16 กรกฎาคม 2567 นายประยง เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มอบนายนพดล สิริโชติ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะศึกษานิเทศก์ เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนในสังกัด และเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด มีความรู้ความเข้าใจระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ 5 ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2561 สามารถนำไปสู่การขับเคลื่อนการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ณ โรงเรียนบ้านอ้อตลิ่งชัน โดยการนำของผู้อำนวยการบรรจบ เทตรัตน์ เครือข่ายโรงเรียนชุมพลบุรี 3 อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์
จั่งแม่นเฮ็ดให้รอ นานแท้นอนออ้าย อยากฮู้เด้มื้อใดวันใด คนสิคิดฮอดกัน โอ้ย สงสารใจ บ่นหาอ้ายทุกวัน มาตั๋วใจแล้วก็ไปเงียบงัน อ้ายลืมกันแล้วบ่ ตั้งแต่ก่อนนั้นนา ว่างเป็นแวะมาไกล ปลื้มจนยอมรับว่ามีใจ คนนี้คงใช่พอ เฮ็ดให้ใจชิน อินกับอ้ายคนหล่อ ได้ใจแล้วให้รอ บ่มาไกล มื้อใดน้ออ้ายสิคิดพ้อ